ผลิตภัณฑ์ OTOP 5 ดาว 3 ปีซ้อน
5 ดาว 3
5 ดาว
เนี่ยเหรอ
ปีซ้อน
เป็นขาปูเล็กๆเห็นไหม
ครับ
นี่ก็ขาปูใหญ่เราก็จะสมมุติว่าไอ้ตัวเล็กคือลูกปูตัวใหญ่คือแม่ปูแล้วก็ขยุ่มขามาใส่กันรวมประมาณนั้น
อ๋อนี่ไงพี่ก้องเห็นป่ะอย่างนี้รายได้ต่อปีประมาณเท่าไหร่ครับ
6-7 แสนครับประมาณนี้
ได้ยินว่าส่งขายหลายประเทศประเทศไหนบ้างครับ
นี่ใช่ไหมที่บอกว่าเต่ามาลดีฟ
ก็เป็นเนี่ยครับเป็นส่งมาลดีฟใช่ครับกับดูไบครับเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติจากกะลาธรรมชาติอื่นไม่มีครับแล้วมีกะลาอย่างเดียวที่สามารถที่จะเหมือนเต่าได้ครับ
มีรายได้จากการขายกะลามะพร้าวแบบนี้ไม่ทราบว่าปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณ1.2 ล้านครับ
1,200,000 บาทนะฮะอายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษครับ
ครับ
OTOP Top Thailand ของดีวิถีไทยครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับที่แห่งนี้นะฮะมีใบลานที่เรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดแห่งนี้เลยนะฮะตรงนั้นมีชาวบ้านเก็บกันอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะฮะหวัดดีนะครับหวัดดีโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ก้อง
คนนี้ชุด เกษตรกรที่นี่ดูแล้วบอกว่าแซ่บมากเลยนะครับ
พี่ก้องเป็กเองพี่ก้องชวนเป็กมาไง
นี่ครับพี่สุจริตครับหัวหน้าผู้นำกลุ่มนะฮะหัตถกรรมจักสานใบลานบ้านทับลานจังหวัดปราจีนบุรีครับ
อันนี้ก็ถ้าจะมาใช้จากสารเราก็ใช้ต้นประมาณ20 ปีขึ้นไปถึงจะใช้ได้
และในต้นมี3ส่วนใช้ได้แค่ส่วนเดียว
ครับผม
เราได้ยอดลานมาแล้ว
นี่ฮะที่เป็นใบ
เฮ้ย โอ้โหเหนียวมาก
อ๋อ
อันนี้มันจะใช้พวกนี้ไปสานไปตากแห้งมันจะสานมันจะเหนียวครับทำเป็น
อะไร
ฮะ
เส้นอีกทีนึง
อ๋อ
ก็บอกได้เลยนี่มาจากธรรมชาติจริงๆหาได้เฉพาะที่ทับลานแห่งนี้
ครับผม ทับลานเท่านั้นเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศครับผม
ฝีมือ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ปราจีนบุรี
ครับ
วิชาชีพที่ส่งต่อมาหลายชั่วอายุคน
ครับ
อันไหนขายดีบ้างอันไหนขายดีบ้างครับ
อ้าว ถ้าที่ขายดีก็จะเป็นพวกพวงกุญแจพวกนี้ครับ
พวงกุญแจ
กุญแจประมาณนี้
พวงกุญแจ
อ๋อเล็ก
กล่องทิชชู่แล้วก็เป็นหมวกสตรีเนี่ยเราทำกันมา
หมวกสตรี
หมวกสตรี
หลายสิบปีแล้วครับอันนี้หมวกสตรี
อ้าวแล้วที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ใช่ไหม
ครับผม
5 ดาว 3 ปีซ้อนคืออันไหนครับ
คือรุ่นสไตล์นี้ครับ
5 ดาว 3
5 ดาว
เนี่ยเหรอ 3 ปีซ้อน
ปีซ้อน
มันคล้ายๆว่าอันนี้จะใช้ผูกเอาละเป็นขาปูเล็กๆเห็นไหม
ครับ
นี่ก็ขาปูใหญ่เราก็จะสมมุติว่าไอ้ตัวเล็กคือลูกปูตัวใหญ่คือแม่ปูแล้วก็ขยุ่มขามาใส่กันรวมประมาณนั้น
อ๋อนี่ไงพี่ก้องเห็นป่ะมันจะมีแบบการพันผูกกันอยู่อ๋อ
ลูกเล็กลูกใหญ่
ครับ
เป็นขาปูแม่ปูกับลูกปูแม่ปูคือตัวใหญ่ แล้วอย่างนี้รายได้ต่อปีประมาณเท่าไหร่ครับ
6-7 แสนครับประมาณนี้
6-7 แสน
6-7 แสนต่อปี
สวยแบบนี้นำรายได้เข้าชุมชนแบบนี้ไม่ทราบว่ากสอ.กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เข้ามามีส่วนร่วมยังไงกับชุมชนเราบ้างครับ
ก็ธรรมดาก็มาเริ่มหัดให้ทำลายขัดอะไรประมาณแรกๆแล้วพอหลังๆมานี่ก็มาเริ่มออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้าไทยเด่นคือประเภทนี้มา
ครับผม ครับ
ให้ตั้ง เป็นบรรจุภัณฑ์อะไรมาให้เรียบร้อย ตั้งที่นี่เป็นหมู่บ้านเซวีคืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์
ครับ
โดยให้คนมาดูงานมาพักมาช็อปที่นี่เป็นหลักครับ
อ๋อแต่ก่อนเราทำกันเป็นครัวเรือนเอาระบบอุตสาหกรรมเข้ามาใส่
ครัวเรือน มาครับ
คือทั้งชุมชนเข้ามาทำเป็นระบบอุตสาหกรรมแล้ว
ครับ ถ้าระบบย้อมอะไรเขาจะมาจัดรูปแบบให้
อย่างนี้คือมีความยากง่ายขนาดไหนในการที่ ทำแต่ละชิ้นเนี่ย
คือว่าแต่ละงานแต่ละอย่างถ้าลายขัดธรรมดาก็ไม่ยากถ้าลายผูกก็ยากหน่อย
ครับ
ความภูมิใจคือ3ชั่วอายุคน
อืม
มาแล้วจริงๆเขาจะไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะสานนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเป็นชุมชนแห่งใบลานจริงๆแล้วก็สุดท้ายสร้างชื่อเสียงด้วยใบลานเนี่ยไประดับประเทศได้รางวัลระดับประเทศมาและสุดท้ายมันก็คือภูมิใจในสินค้าของเขาและภูมิใจในชุมชนด้วยผมเห็นแล้วก็ภูมิใจตรงนี้มากที่ผมได้มาวันนี้ครับผม
คุณผู้ชมครับผมและน้องเป๊กฮะอยู่ที่ตำบลหนองยาวอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่ฮะสามารถนำกะลามะพร้าวนำไปสร้างสรรค์เป็นมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวได้รางวัล OTOP 5 ดาวมีชื่อเสียงทั้งเมืองไทยและต่างประเทศด้วยนะครับ ขอแนะนำให้รู้จักครับพี่พีรพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่
ครับ
พี่มาทำอะไรอยู่แถวนี้ครับตอนนี้
ผมทำหัตถกรรมกะลามะพร้าวครับเพราะว่าแหล่งนี้คือเป็นแหล่งที่มีมะพร้าวน้ำหอมที่เยอะในส่วนที่ผมทำเนี่ยก็คือจากส่วนที่กะลาที่เขาทิ้งหรือเพาะไม่ขึ้นแล้วเรานำมาให้กลุ่มชาวบ้านหรือกลุ่มชุมชนเราได้มีอาชีพครับ
ครับ
ครับครับ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ระดับประเทศระดับโลกคือที่นี่เลย
ครับที่นี่ครับ
นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาวัสดุท้องถิ่นเนี่ยเอามาแปรรูป
ครับ
เป็นสิ่งของที่มีมูลค่าได้ที่อำเภอพนมสารคามแห่งนี้นะฮะ
ครับ ถ้าเกิดเราเอามาแปรรูปแบบที่กลุ่มเราทำเนี่ยตั้งแต่50 บาทถึง100ถึง1,000 บาท
ได้ยินว่าส่งขายหลายประเทศประเทศไหนบ้างครับ
ครับที่เราส่งอยู่ก็เป็นเนี่ยครับเป็นส่งมาลดีฟใช่ครับกับดูไบครับฝั่ง
นี่ใช่ไหมที่บอกว่าเต่ามาลดีฟ
มาลดีฟกับดู
ตะวันออก
มันมีความน่ารัก
ไบ
ใช่ครับ
ตรงมันเนี่ยสายหน้าได้สายหน้าได้ดูมีชีวิต
มันมีความมีเสน่ห์ของเขาโดยที่เป็นแบบเนี่ยครับเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติจากกะลาธรรมชาติอื่นไม่มีครับแล้วมีกะลาอย่างเดียวที่สามารถที่จะเหมือนเต่าได้ครับตัวเล็กก็ตัวละ100 ตัวครับตัวละ190
อันนี้ตัวละ 100
บาทแล้วแต่ว่าไซส์ครับและนี่เป็นชุดอาหารของ
ครับ
จะเป็นนิส
ในโต๊ะญี่ปุ่นนะครับครับครับ
อ๋อ
เป็น
กรมเขามาส่งเสริมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ
อุ้ยอุ้ย
เครื่องอบพวกน้ำหอมครับอันนี้เป็น
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ได้โชว์ครับ
อ๋อ
ครับก็จะมีประมาณนี้
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
ครับมาเป็นโคมไฟพวกนี้ที่ทำเลียนแบบธรรมชาติครับ
ครับ
ครับเนี่ยประมาณนี้ครับ
อ๋อ
นี่เป็นรูปอันนี้เลยรูปแมลงปอเหรอหรือว่า
ครับ มาเป็นรูปผึ้งครับ
ครับพึ่ง
อ๋อครับครับผึ้งดีกว่าใช่น่าจะเป็น
เช่นผึ้งแล้วมีดอกไม้ใช่ครับครับ
อ๋อ
ผึ้ง
ใช่ครับ
อยากทราบว่าชุมชนเนี่ยฮะมีรายได้จากการขายกะลามะพร้าวแบบนี้ไม่ทราบว่าปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณ1.2 ล้านครับ
1,200,000 บาทนะฮะ
ครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เข้ามา ส่งเสริมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาบรรจุภัณฑ์
เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้ามาพัฒนาแพคเกจจิ้ง
ครับ ครับครับ
คุณเป้งเป็นไงฮะในฐานะคนรุ่นใหม่เห็นของแบบนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
นำของที่มันไม่ใช้แล้วหรือว่ามันใช้เหมือนใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ ครับ
ทำให้มันกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่
ใช่ครับ
แล้วมันก็ทำให้ชุมชนของพี่อะ sustainable แบบยั่งยืนด้วยฉะนั้นผมว่ามันดีทุกอย่างเลยดีต่อพี่ด้วยแล้วก็ดีต่อ
ใช่ครับ
โลกด้วยที่ใช้วัสดุธรรมชาติแบบเนี้ย
ด้วยแต่โลก ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าเจ๋งมากพี่
ครับ ครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สมเป็น OTOP Top Thailand จริงๆครับขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณพีรพลครับ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ